แล้วก็เจ้าสิมีเงินเห็นบ่ไพ่เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเหรียญขึ้น เจ้าสิมีเงิน เจ้าสิสมหวังในทุกอย่างที่ปรารถนาทุกสายงานเด้อจ้าเด้อทุกสายงานที่เฮ็ดอยู่นี่ที่หนูเว้านี่เจ้าสิได้รับเงิน ในสิ่งที่เจ้าเฮ็ด มันสิผลิดอกออกผลงานที่เจ้าพวกเจ้าเฮ็ดกันนี่จ้ามันสิผลิดอกออกผลงานอิหยังก็อย่าที่เฮ็ดอยู่นี่ เจ้าสิรับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปติดต่องานหรือเอ่ออาจสิได้โยกย้าย ถิ่นฐานก็ได้เนาะจ้ะเนาะนี่ไพ่โยกย้ายขึ้นมา อาจสิได้โยกย้ายถิ่นฐานก็ได้ติดต่อเอ่อก็ได้ว่าเป็นการโยกย้ายไปในทางที่ดีเด้อแต่หนูก็ยังอยู่บ้านเนาะอยู่บึงกาฬก็ยังย้ายมาอยู่เอ่อพี้คือกันเอ่อกระบี่เนาะจ้ะเนาะก็เป็นไปในทางดีเพราะว่าหนูอยู่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่ว่ามันก็มีแค่หกเดือนอีกหกเดือนก็บ่ค่อยมีงานแต่ว่าก็พออยู่ได้จ้ะเพราะว่าหากเราบ่ใช้ เงินอิหยังเปลืองหั้นนะก็อยู่ได้อยู่ ไพ่เก้าเก้าเหรียญขึ้นนี่ก็สิเป็นคนที่มีเงินเลยล่ะทุกสายงานเลยจ้ะนะ เจ้าสิรับเงินนี่เห็นบ่เจ้าสิได้เงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของเจ้าที่พากันลงมือลงแรงกันเฮ็ดนี่เออ เงินนี่เป็นก้อนรอเจ้าอยู่นี่ บอกไว้เลยนี่เห็นบ่ เจ้าสิรวยเลยล่ะนี่เห็นบ่นี่ หาเงินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ไพ่พลังงานดีขนาดเลยจ้ะ เห็นบ่เจ้าสิรับประสบความสำเร็จจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ The Sun ขึ้นนี่ชีวิต